เรามาดูการที่ตั้งค่าเครื่องครับ ตั้งค่าจะมีให้เราตั้งค่าได้อยู่2ปุ่ม ปุ่มนี้คือ vacuum ก็คือระยะเวลาในการที่ ปั๊มไฮดรอลิกจะดูดอากาศเพื่อเตรียมมาชาร์จไว้ดูดอากาศในถุงอีกทีนะครับ ส่วนนี้คือ sealing ก็คือระยะเวลาในการปิดปากถุง อันนี้คือตั้งไว้2วินาที ส่วนตัวนี้ก็คือการปิดปากถุงแล้วก็ระบบปล่อยความเย็น cooling อันนี้เครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เริ่มต้นวิธีการใช้นะครับ เอาสินค้าเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด เหล็กตัวที่ทับปากถุงไว้นะครับ พอเราปิดปากเครื่องเครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปิดล็อกกันฝาบีบไว้ครับ ดูวิธีการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือระยะเวลาในการปั๊มไปชาร์จลมเข้าไปนะครับอันนี้ถุงยังไม่ดูดอากาศนะครับ โอเค อันนี้คือ เวลาปิดปากถุง อันนี้คือดูดอากาศ ก็คือปล่อยออกก็คือเสร็จแล้ว อันนี้คือ เราสามารถปรับได้ตามไซส์การใช้งานนะครับ